ก็สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับรวมถึงโปรแกรมนะครับการแข่งขันของค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเซเรียอานะครับนัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับรวมถึงแชมเปี้ยนชิพนะครับนัดตกค้างนะครับเป็นนัด รีเพย์กันนะครับ เพื่อหาผู้ที่จะเลื่อนขึ้นชั้นมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอเคเราไปดูผลการแข่งขันฟุตบอล เซเรียอานะครับนัดที่ สามสิบเจ็ด ครับเมื่อคืนมีแข่งด้วยกัน สอง คู่นะครับปาม่าครับพ่ายให้กับทางด้านอาตาลันต้าไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านของปาม่านั้นนำก่อนครับจากทางด้านของเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับในนาทีที่ สี่สิบสาม หลังจากนั้นครับทางอาตาลันต้าตีเสมอในนาทีที่ เจ็ดสิบ ครับจากลุก ลันนะครับมารินอฟสกี้นะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ประตูชัยนะครับในนาทีที่ แปดสิบสี่ จากทางด้านของดาริโอโกเมสนะครับ คู่ต่อมาครับอินเตอร์มิลานนะครับพบกับนาโปลีครับโดยคู่นี้ครับอินเตอร์มิลานเอาชนะนาโปลีไป สอง ประตูต่อศูนย์โดยทางด้านของอินเตอร์มิลานได้ประตูตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด ครับจากทางด้านของดานิโลดัมโบซิโอครับในนาทีที่ สิบเอ็ด ต่อจากนั้นครับในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ครับทางด้านของอินเตอร์ครับได้ประตูนะครับย้ำชัยชนะครับจากทางด้านของลาตาโลมาติเนสครับ ทำให้อินเตอร์มิลานเอาชนะนาโปลีไป สอง ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นยูเวนตุสครับสามสิบหกนัดมีแปดสิบสามแต้มอันดับสองอินเตอร์มิลานสามสิบเจ็ดนัดมีเจ็ดสิบเก้าแต้มอันดับที่สามตาลันต้าครับสามสิบเจ็ดนัดมีเจ็ดสิบแปดแต้มอันดับที่สี่ลาซิโอสามสิบหกนัดมีเจ็ดสิบห้าแต้มอันดับที่ห้าโรม่าสามสิบหกนัดมีหกสิบสี่แต้มอันดับที่หกเอซีมิลานสามสิบหกนัดมีหกสิบแต้มอันดับที่เจ็ดครับนาโปลีครับสามสิบเจ็ดนัดมีห้าสิบเก้าแต้มอันดับที่แปดซัสซูโอโลสามสิบหกนัดมีสี่สิบแปดแต้มอันดับที่เก้าครับเวโรนาครับ สามสิบหกนัดมีสี่สิบหกแต้มอันดับที่สิบครับโบโลญญาสามสิบหกนัดมีสี่สิบหกแต้มอันดับที่สิบเอ็ดครับปาม่าสามสิบเจ็ดนัดมีสี่สิบหกแต้ม อันดับที่สิบสองครับฟิออเรนติน่าสามสิบหกนัดมีสี่สิบสามแต้มอันดับที่สิบสามอูเดเนเซ่สามสิบหกนัดมีสี่สิบสองแต้มอันดับสิบสี่กายารี่ครับสามสิบหกนัดมีสี่สิบสองแต้มอันดับที่สิบห้าซัมโดเรียครับสามสิบหกนัดมีสี่สิบเอ็ดแต้มอันดับสิบหกครับโตริโน่ครับสามสิบหกนัดมีสามสิบเก้าแต้มอันดับสิบเจ็ดเจนัวครับสามสิบหกนัดมีสามสิบหกแต้มอันดับสิบแปดครับเลเช่สามสิบหกนัดมีสามสิบสองแต้มอันดับสิบเก้าครับเบชาสามสิบหกนัดมียี่สิบสี่แต้มและอันดับที่ยี่สิบสเปอร์ครับสามสิบหกนัดมียี่สิบแต้มโดยโปรแกรมเซเรียอานัดที่สามสิบเจ็ดในค่ำคืนนี้ที่จะแข่งขันนะครับเวโรนาจะพบกับทางด้านสเปอร์ครับแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งอูเดเนเซ่ครับจะพบกับเลเช่เวลาเที่ยงคืนครึ่งลาซิโอครับจะพบกับทางด้านเบชชานเวลาเที่ยงคืนครึ่งซัมโดเรียครับจะพบกับทางด้านเอซีมิลานเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ซาสซูโอโลครับจะพบกับทางด้านเจนัวครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งฟิออเรนติน่าจะพบกับทางด้านโบโลญญาเวลาตีสองสี่สิบห้า กายาลี่จะพบกับทางด้านยูเวนตุสครับเวลาตีสองสี่สิบห้าและโตริโน่ครับจะพบกับทางด้านโรม่าแข่งกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านั่นเองนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามาต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับแชมเปี้ยนชิพครับนัดเพย์ออฟเลื่อนชั้นไปพรีเมียร์ลีกนัดที่หนึ่งนะครับแบรนท์ฟอร์ดครับจะพบกับสวอนซีนะครับแข่งกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงโปรแกรมการแข่งขันนะครับนัดล่าสุดและก็ตารางคะแนนนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงช่วงนี้ถ้าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนื่องจาก แม่ยายนะครับ <laughs> ท่านได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับก็อาจจะได้มาทำคลิปอีกทีหนึ่งให้ทุกท่านได้ชมก็อาจจะหลังวันที่หนึ่งเลยนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝันดีกันทุกท่านนะครับอ๋อขอโทษครับนี่เช้าแล้วอรุณสวัสดิ์กันทุกท่านนะครับขอให้ทำงานด้วยความสุขนะครับมีเงินมีทองรวยๆกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ